พี่น้อง ซื้อเชื้อเห็ดเผิ้งตับเต่า เห็ดเผิ้งทามเนาะค่ะ ว่าสิเอามาลงเลาะบริเวณบ้าน ให้มันเกิดอยู่นี่ มันสิเกิดบ่บุนี่ ลงทุนตั้งว่า 100 กว่าบาทเด้ค่ะนี่ ซื้อเห็ดเฒ่าๆ มาถิ่มไว้ให้มันเน่าเนาะค่ะ แล้วก็ว่า เนี่ย เน่า ปล่อยไว้ให้มันเน่า ให้เชื้อมันแตกกระจาย แล้วก็ว่าสิเอามาลงข้างบ้านนี่ นี่ค่ะ ใต้ต้นบักทุเรียน ต้นบักม่วงก็สิตัดถิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่แรกว่าสิไปไว้หลังบ้าน บัดที่นี่ต้นบักลำไยน่ะ ก็เลยว่าดินมันบ่ดีฝั่งนั้น หรือมันบ่เคยเกิด เพราะว่าเอาเห็ดปวกมาลงก็บ่เกิด มันบ่ทันได้ถึงเวลาบ่จัก เนี่ยค่ะ